ต่อไปเราจะลองมาคำนวณหาเงินเดือนตามอายุงานนะครับ ก็คือว่าถ้าเราทำงานเกิน 2 ปีเนี่ยจะปรับเงินเดือนขึ้น 5% นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติยังไม่ถึง 2 ปีเงินเดือนจะเท่าเดิมนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 เงื่อนไข นะครับ ตามนี้นะครับ ดูได้จากตัวอย่างนะครับ ถ้าคนที่ทำงาน 1 ปีตรงนี้นะครับ เงินเดือนก็จะเท่าเดิมอยู่ที่ 15,000 แต่ถ้าสมมติเกิน 2 ปีไป อย่างเช่นคนนี้ 2 ปีก็จะเพิ่มขึ้นจาก 13,000 นะครับ ก็เป็น 13,650 นะครับ อันนี้ก็ลองมาดูวิธีการใช้งาน ก่อนอื่นนั้นไปที่ชีตที่ได้เตรียมไว้ครับ นะครับ อันนี้เป็น เหมือนกันกับหน้าที่ผ่านมา แต่ว่ายังไม่ได้มีการใส่ในส่วนของเงินเดือนตามอายุงานนะครับ วิธีการนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือฟังก์ชัน if ก็คลิกที่ ช่องเซลล์ที่เราต้องการก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่เมนูแทรกครับ แล้วก็คลิกที่ฟังก์ชัน เลือกประเภทของฟังก์ชันให้เป็น ตรรกะนะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันให้เป็น if จากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป แล้วก็ที่ช่องทดสอบตรงนี้จะเป็นข้อตกลงที่เราใส่ไปนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ตามได้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน f2 ครับ f2 ก็คือจะไปเช็คที่จำนวนปีการทำงานก่อน ถ้าน้อยกว่า 2 นั้นเราให้เท่ากับ d2 ก็คือเงินเดือนเท่าเดิม แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือมากกว่า 2 นั่นเองนะครับ ก็จะให้ d2 นั้นคูณกับ 0.05 ตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้น เมื่อคูณกันเสร็จแล้วก็จะบวกกับ d2 ที่เป็นเงินเดือนเดิมนะครับ จากนั้นเมื่อใส่ข้อตกลงต่างๆ ไปแล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลที่ได้ และเช่นเดียวกันกับเซลล์ที่เหลือนะครับ เราสามารถที่จะคัดลอก แล้วก็คลิกเลือกเซลล์ทั้งหมด คลิกขวาแล้วก็เลือกวาง นะครับ ก็จะได้เงินเดือนตามอายุงานของคนอื่นขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้งานกันดู ลองมาดูคนนี้ครับทำงาน 4 ปีนะครับ ดังนั้นเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นจาก 10,000 นะครับ ก็จะกลายเป็น 15,000 ซึ่งสามารถที่จะนำเอาเงื่อนไขต่างๆ ที่อยู่ในช่อง formula ตรงนี้ไปพิมพ์ดูนะครับ แล้วก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูครับสำหรับการปรับเงินเดือนขึ้นตามอายุการทำงานนะครับ